เรามีวิธีการเตรียมรถยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาดูกันว่าสาม part นี้มีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆชาวแก๊งทุกคนนะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับผมจะเดินทางไปที่ต่างประเทศอีกแล้วนะครับ ไปเที่ยวประเทศลาวนะครับ ก็จะมาดูกันว่าเรามีวิธีการเตรียมรถยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมีการผมจะเตรียมอยู่ในสามส่วนนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือเตรียมรถ นะครับสองก็คือเอกสารนะครับ แล้วก็สามในส่วนของอุปกรณ์ที่เราพกไปนะครับ ทั้งฉุกเฉินแล้วก็ไม่ฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าสาม part นี้มีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือการเตรียมรถ นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราต้องทำอะไรบ้างครับ ก็หลักๆทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าทุกคนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อไรอะไรยังไงนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะต้อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับด้วยนะครับกรองน้ำมันเครื่อง นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไหล่สำรองนะครับ แล้วก็พกลูกปืนไปด้วย นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นยางในเดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนยางต่อนะครับ นี่นะครับก็ช่างเบียร์ นะครับหลักๆทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ารถตัวเองมีปัญหาอะไรช่วงนี้ ส่วนรถผมก็มีปัญหาเรื่องไฟไม่ติดนะครับสปอตไลท์คู่หนึ่ง นะครับไม่รู้ว่าสวิตช์เสียหรืออะไรก็ให้ช่างตรวจเช็คให้นะครับ ทุกคน ก็เตรียมให้มันพร้อมที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะไม่ได้กินข้าวลิงนะครับ แล้วก็ไม่เป็นภาระของรถคันอื่นด้วยนะครับ ส่วนเรื่องยางนะครับ เราก็ดูสภาพดีๆอันนี้จะเป็นยางเดิมอยู่ นะครับ แต่ข้างหลังของผมว่ามันหมดแล้วนะครับ เนื่องจากรถเราน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ของที่เราต้องพกนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะกินยางหลังซะส่วนมาก นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนยางหลังรอบนี้นะครับ อุปกรณ์อุปกรณ์ก็เตรียมให้พร้อมเช่นกันนะครับสำหรับในส่วนของ ตัวรถนะครับ รอบนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนกรองอากาศนะครับ ผมเปลี่ยนล่าสุดก่อนไปลาวนะครับ แล้วก็ น่าจะเอามาปัดฝุ่นก็ได้นะช่าง ถอดมาดูได้ไหม ได้เดี๋ยวช่างเบียร์ดูให้ <laughs> ถอดมาดูว่ามันฝุ่นหรือยัง เป่าลมให้หน่อยก็ดี นี่ก็เดี๋ยวให้ช่างเบียร์ทำ นี่ครับ
ก็ โอเคอยู่
ยังโอเคอยู่ใช่ไหมพี่ เพราะว่าผมเปลี่ยนเมื่อตอนก่อนไปลาวกับพี่เวียรอบที่แล้วอะน่าจะประมาณสักสามพันโลได้ มันก็ยังถือว่า โอเคอยู่นะ
ยังไม่เหนื่อยเลย
อืม สียังสวยอยู่เลย ไหลเหมือนน้ำเลยเห็นไหม ครับสรุปว่าสวิตช์เสีย อันนี้พี่เบียร์ต่อตรงลองดูเนาะ ไฟยังปกตินะครับ มาเดี๋ยวเราไปซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนกัน
นี่ละประมาณนี้แหละหนึ่งร้อย
นี่นะครับเพื่อนๆสวิตช์ที่เสีย เราก็ได้แบบใหม่มาแล้วล่ะ ส่วนน้ำมันเครื่องปกติมันต้องเติม สองจุดสอง ใช่ไหมพี่ ถ้าไม่เปลี่ยนกรอง ถ้าเปลี่ยนอ่ะ
ประมาณสองจุดสามนี่แหละ
สองจุดสาม ต่างกันนิดหน่อยใช่ไหม
บอลต่างกันเยอะเลย
แต่อย่างผมใส่ผมจะใส่ สองจุดห้า นะครับเพื่อน เพราะว่ารถผมอายุเยอะแล้ว มีโอกาสที่น้ำมันมันขาดสูงกว่าชาวบ้านเขานะครับ อีกอย่างน็อตน้ำมันเครื่องผมใช้แบบนี้นะเพื่อนๆ มันจะได้ป้องกันการคนอื่นมาแงะได้นะครับ เวลาเราจอดไว้เนี่ยเสี่ยงกับคนมาแกล้งนะครับ เราก็ใช้แบบว่าแข็งแรงแข็งแรงหน่อย
แข็งแรงมากเลย
ยังก็อยู่ตั้งแต่ซื้อรถเลยนะพี่เวีย ก็ยังอยู่ปกตินะ
ใครจะมาแง่ได้
ถือว่าทนจัดเลย
ห้าร้อยหนึ่งเอง
เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเหลือน้ำมันเครื่องสแปร์ไปหนึ่งลิตรกับอีกหนึ่งร้อยนะครับ นี่เอาไว้ใช้ครั้งต่อไป นี่นะครับก็เป็นกรองอากาศของเรา มันก็จะเคลือบน้ำมันมา พี่เบียร์บอกว่ายังสภาพดีอยู่เนาะ นี่นะครับ ก็เปลี่ยนไปลาวประมาณวิ่งสักสี่พันโลแล้วมั้ง ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน เสร็จเรียบร้อย โอ้โห มาแล้ว สว่างเหมือนเดิมแล้วทุกคน ก็มาใช้สวิตช์เป็น เป็นตัวธรรมดาแทนนะครับ ตัวใช้ไปก่อน บ้าเขาซื้อมาหลายเกือบร้อยอยู่นะ <laughs> โอเคนะครับทุกคนใช้ได้แล้ว เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้ว ทำทุกอย่างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนยางกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางกันก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ ถึงร้านยางละ เดี๋ยวเปลี่ยนยางกัน
Help me? I need more energy. There's
ก็เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนยางมาแล้วนะทุกคน ก็ในส่วนของรถนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนยางน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างที่จะเปลี่ยนได้นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่ารถเราทำอะไรมาบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้ก็โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนานนะครับ แล้วก็ผ้าเบรกเช็คแล้วนะครับ หน้าหลังนะครับ ส่วนอะไรที่จะพกไปที่เป็นอะไหล่ของมอเตอร์ไซค์นะครับ ในส่วนของผมรถผมมียางในนะทุกคน เพราะฉะนั้นผมต้องพกยางในหน้าหลังไปด้วยอย่างละหนึ่งเส้นนะครับ ก็จะแพ็คไว้แบบนี้นะครับ ก็จะมียางในสำรองหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ลูกปืนล้อ หนึ่งชุดนะครับ อาจจะมีอันสองอันแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะ แต่ว่าผมได้มาอันเดียวเพราะว่าของหมดนะครับ ก็เลยพกไปอันเดียวเผื่อ spare นะครับ แล้วก็ เนื่องด้วยรถผมเนี่ยวิ่งมา แสนกว่าโลแล้ว ผมต้องพกน้ำมันเครื่องติดรถไปด้วยหนึ่งลิตรนะครับเผื่อฉุกเฉินนะครับ อันนี้เผื่อฉุกเฉิน แล้วก็มีอุปกรณ์ ขันนู่นนี่นั่นสักนิดสักหน่อยนะครับ พกไป นะครับ และที่สำคัญคือสายรัด cable tie นะครับ ก็พกไว้ด้วย อ่ะและอีกหนึ่งส่วนที่ต้องติดรถได้แล้วก็คือสเปรย์ฉีดโซ่ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อที่เพื่อนๆใช้เลย แต่ของผมใช้ของลูปเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็มีทั้งน้ำยาฉีดหมวก น้ำยาฉีดโซ่ น้ำยาล้างโซ่ครบชุด นะครับ แต่เราจะเอาไปเฉพาะน้ำยาฉีดโซ่อย่างเดียวนะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่นะ เดี๋ยวเราจะต้องใส่กระเป๋าแล้วก็อุปกรณ์ถ่ายทำเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอีกนะครับ นะครับ หลักๆในส่วนของการเตรียมรถก็จะประมาณนี้
ก็มาถึงในส่วนที่สองนะครับที่ผมจะพกไป นะครับ ส่วนมากจะมีแค่ แบ่ง part ออกมาเป็นสองอย่าง อันดับแรกก็มีเสื้อผ้านะครับรองเท้าที่เตรียมไปนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็เป็นอุปกรณ์ถ่ายทำ นะครับ ซึ่งเราก็ทำคลิป YouTube อะเนาะเราก็ต้องมีอุปกรณ์ถ่ายทำนะครับ ก็นี่เลยผมก็จะมีกระเป๋าสองใบ นะครับ กระเป๋าใบแรกเป็นกระเป๋า นี้ นะครับใบใหญ่เลยของ GoPro นะครับ ก็เอาไว้ใส่ อุปกรณ์กล้องนะครับ ทั้งหมด อุปกรณ์ถ่ายทำไมค์ wireless นะครับ memory card สำรอง นะครับแบต แล้วก็พวกอุปกรณ์ charging ต่างๆ แล้วก็มีตัวกล้อง นะครับ ผมก็จะเอาไว้ในกระเป๋า ใบนี้ใบเดียวเลยหมดนะครับ เมื่อก่อนเคยพกหลายใบแล้วก็เวลาถึงที่พักแล้วเวลาเอาขึ้นไปชาร์จอะไรเงี้ยมันก็จะยุ่งยากวุ่นวายสรุปแล้วก็ ใบเดียวจบ นะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็น อุปกรณ์ถ่ายทำมุมสูงนะครับ ผมก็จะมีโดรน นะครับ ดี เจ ไอ Mavic Mini นะครับหนึ่งลำ ตัวนี้ดีหน่อยนะครับ เราไปต่างประเทศต่างประเทศเราพกขึ้นเครื่องได้นะครับ เพราะว่ามันน้ำหนักแค่ สองร้อยสี่สิบ กรัมเอง นะครับ ก็จะมีกระเป๋าโดรน หนึ่งใบนะครับ ที่จะต้องพกไป ในส่วนของปิ๊บนะครับ ใส่ได้พอดีนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ถ่ายทำถือ vlog นะครับ กล้องอันนี้ติดหมวกกันน็อก นะครับ แล้วก็ ไม้เซลฟี่นะครับ ก็ต้องมีด้วยนะ สามอย่างนี้ในการเตรียมพร้อมในการถ่ายทำหลักๆ อุปกรณ์ถ่ายทำก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็พก power bank ด้วยนะเพื่อนๆ เอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉินนะครับ ระหว่างวันที่เราอาจจะหาที่ชาร์จแบตไม่ได้นะครับ ก็ก็ต้องมีไว้ด้วย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ถ่ายทำ นะครับ ที่เราจะพกไปในปิ๊บหนึ่งฝั่งนะครับ จะเป็นพื้นที่ของพวกนี้เลย แล้วก็มันก็จะเหลือพื้นที่ใส่ของอย่างอื่นได้ด้วย นะครับ อยู่ในส่วนที่สองนะครับ ก็คือการเตรียมเสื้อผ้า นะครับก็รอบนี้เราไปลาววันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับแล้วก็ สิบหก นี่เผื่อเผื่อไหลนะครับอีกวันหนึ่งก็เสื้อผ้าก็ไม่ได้เอาไปเยอะนะครับแต่ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะหรอกปกติผมก็พกประมาณนี้ นะครับนี่เลยอันดับแรกกางเกงสามตัวพอนะครับมีขาสั้นแล้วก็ขายาว เอาไว้สำรองนะครับเพราะหลักๆเราจะมีชุดขับรถอยู่แล้วนะครับหนึ่งชุด นะครับก็จะมีเสื้อนะครับที่ผมจะใช้เป็นเสื้อขับนะครับประจำวันก็เอาไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะครับสำหรับเสื้อขับรถนะก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะครับผ้าแบบนี้แหละนะครับแต่เป็นแขนยาวก็ใส่สบายใส่เล่นใส่นอนใส่ได้ทุกอย่างนะครับข้อดีของเสื้อประเภทนี้นะครับ แล้วก็เสื้อใส่เล่นที่เป็นแขนสั้นนะครับอีกห้าตัวนะครับเป็นผ้าเบาเหมือนกันหมดเลย นะครับผมก็จะใส่เสื้อผ้าประมาณนี้แหละนะครับไม่ได้มีเสื้อแบรนด์ยี่ห้อหรูอะไรนะครับก็จะเป็นเสื้อ เสื้อผ้าทั่วไปนะครับเพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนก็ทำคลิปทำกลุ่มทำอะไรก็มีเสื้อออกมาขายกันตลอด นะครับ แล้วก็นี่เลย inner นะครับ inner เรามีสามตัวนะครับพกไปด้วย โม่งนะครับเอาไปครบวันเลยวันละหนึ่งอัน นะครับแล้วก็ ของใช้ส่วนตัวนะครับกางเกงใน ถุงเท้าก็เตรียมไปให้มันพอดีคิดว่าพอดีของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน นะครับอยู่ที่ใครว่าจะใช้เยอะมากน้อยแค่ไหนแต่หลักๆผมจะใช้อยู่ประมาณวันละสองชุดนะครับก็เช้าขับรถชุดหนึ่งแล้วก็เย็นที่พักก็เผื่อเดินเที่ยวก็อีกชุดหนึ่งเป็นขาสั้นอะไรพวกนี้ นี่ครับในส่วนของเสื้อผ้าก็ผมก็จะใช้กระเป๋าเป็นกระเป๋าพับได้ นะครับนี่เลยของเครื่องบิน นะครับเอาไว้โหลดของบนเครื่องได้นะครับกระเป๋าตัวนี้ก็จะเป็นบางๆนะครับแล้วก็สามารถเวลาเราไม่ใช้เราก็พับเก็บได้มันก็จะเหลือซองประมาณแค่นี้นะครับข้อดีคือมันมันเบานะทุกคนแล้วมันก็ยืดได้มันสามารถใส่ของ ได้เยอะนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูแล้วกันว่าผมจะเอาไปหมดเนี่ยนะครับมันจะ ใส่หมดได้ไหมนะครับเราจะเอาห้องนี้ออกก่อน เอาของใหญ่สุดไว้ข้างล่างนะครับ ก็ข้อข้อดีของทริปนี้คือเรานอนโรงแรมทุกคืนนะครับเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องผ้าเช็ดตัวเราก็ไม่ต้องพกไปให้มันหนักกระเป๋า นะครับ นี่เอานี้ใส่ก่อนเลยนะครับกางเกงสามตัว นะครับ ลงไป นะครับเอาตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้ไว้ข้างล่างนะทุกคน ตัวที่ใช้ก็ไว้ด้านบน นะครับทีนี้กระเป๋าเนี่ยขนาดใส่ของเข้าไปตั้งเยอะนะครับมันก็จะเหลือพื้นที่ด้านนี้ นะครับส่วนมากผมก็จะใส่เป็นเสื้อผ้าเล่น นะครับรอบนี้เอาไปห้า ห้าตัวที่เป็นเสื้อ นะครับมันก็จะลงไปข้างนี้พอดี นะครับส่วนด้านบน ฝั่งนี้นะครับก็จะใส่เสื้อขับรถ นะครับห้าตัว ปึ๊บเข้าไปนะครับ ก็จะพอดีมีช่องเหลือ นี้ประมาณนี้นะครับ inner นะครับเราก็ใส่เข้าไปได้ นี่ฝั่งนี้ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ อุปกรณ์ส่วนตัวนะครับ กางเกงในถุงเท้า นะครับเข้าเซตไป นะครับ แล้วก็เหลือชิ้นสุดท้ายนะครับที่ห้ามลืมเลย อุปกรณ์อาบน้ำ นี่นะครับ ก็จะมีครบพร้อมเข้าไปในกระเป๋าใบนี้เหมือนกันนะครับ อ่ะเห็นไหมทุกคน มันก็จะยังเหลือพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับกระเป๋าใบนี้นะผมใช้อยู่ นะครับใครที่มีปิ๊บอ่ะสามารถใส่ใบปิ๊บบนได้ข้อดีคือมันสามารถดันดันดันเข้าไปให้มันลงในปิ๊บพอดีถ้าเพื่อนๆมีปิ๊บที่ขนาดค่อนข้างไม่ได้ใหญ่มากของผมใส่สี่สิบห้าลิตรพอดีนะครับกระเป๋าใบนี้ก็ใส่ได้ทั้งหมดแล้วก็ปิดฝาได้สบายเลย นะครับ ก็แนะนำสำหรับใครที่ เดินทางประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ กระเป๋าใบนี้เอาอยู่นะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ นี่เลยนะครับไปถึงโรงแรมเราก็แค่เปิดเปิดปิ๊บแล้วก็ ยกขึ้นที่ ห้องได้เลยโดยที่ไม่ต้องลำบากแบกปิ๊บขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สามนะครับก็คือส่วนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่อง เอกสารที่เราจะต้องเตรียมไป นะครับอันดับแรกเลยคุณถ้ารถ ที่เป็นติด Finance อยู่นะครับก็ต้องมีหนังสือมอบอำนาจแบบนี้นะครับจาก Finance มานะครับเขาก็จะมีรายละรายละเอียดอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเราก็ต้องทำการขออนุญาต Finance ก่อนนะสำหรับรถที่ติด Finance ต้องมีเอกสารตัวนี้นะครับถ้ารถไม่มีเล่มเขียวนะครับอันดับต่อไปก็จะเป็นนะครับ เอกสารที่เราจะต้องถ่ายเตรียมไว้ให้พร้อมให้ทัวร์นะครับมีใบขับขี่บัตรประชาชน นะครับพรบนะครับ แล้วก็ป้ายวงกลมนะครับนี่แบบนี้นะ แล้วก็เอกสารหน้าเล่มหน้าสิบหกหน้าสิบแปด นะครับแล้วก็เอกสาร หน้าเล่มแบบนี้ตัวรถนะครับแล้วก็พาสปอร์ตนะครับอันนี้คือเอกสารที่ต้องเตรียมไปแล้วก็มีที่สำคัญเลยขาดไม่ได้ นะครับขาดไม่ได้เลยไม่งั้นเราจะเดินทาง ไม่ได้นะครับ เราต้องมีพาสปอร์ตตัวจริงไปด้วยใบขับขี่บัตรประชาชนตัวจริงถือไว้ด้วยนะครับก็เอายกพกไปเป็นชุดก็จะถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมเดินทางต่างประเทศนะครับส่วนในส่วนของเอกสารผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าถ้าเป็น Finance ของกรุงศรีหรือถ้าเป็นบริษัททัวร์นะครับต้องส่งอะไรบ้างให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ประมาณสัก ช่วงเดือนมิถุนายนนะครับผมทำคลิปไปแล้วละเอียดมากนะครับละเอียดจนงงเองนะครับใครที่ดูก็ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ รอบนี้เราก็ใช้บริการทัวร์ที่เดิมนะครับ Lotus ลาว Travel นะ เราไปกับเขาแล้วเราอุ่นใจนะครับ บริการตั้งแต่หน้าด่านไทยถึงหน้าด่านลาวเลย เขาก็มีพนักงานพนักงานทำให้เราหมดทุกอย่างนะครับ เรามีหน้าที่ขับไปแค่นั้นเองเนาะง่ายมากนะครับ จ่ายค่าเอกสารนะครับ ถ้ารถเปล่าๆหนึ่งคนรถหนึ่งคันนะครับ ค่าเอกสาร สองพัน บาทต่อคันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีแฟนหรือมีใครซ้อนท้ายไปด้วย ก็จะเพิ่มอีก สามร้อย นะครับ ในส่วนของคนซ้อนนะครับ ก็ใช้เอกสารไม่ยากนะครับ เอกสารง่ายมาก แล้วไปลาวเนี่ยบอกก่อนเลยว่าเราไม่ได้ใช้เล่มตัวจริงนะครับ ถ้าเป็นหนังสือมอบอำนาจมาก็ได้เลยนะ ในส่วนของประเทศลาวเท่านั้นนะครับ ส่วนประเทศอื่นก็จะมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันไปนะครับ ในส่วนของมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ช่วงนี้อัปเดตล่าสุดที่ผมได้ข่าวมาวันสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ เขาอนุญาตให้ข้ามเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ที่ สามร้อย ซีซี ขึ้นไปนะครับ สำหรับรถในส่วนที่เป็นของสกูตเตอร์นะ รถที่มีบังลมด้านหน้า เช่น เอ่อ พี ซี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้นะครับ เขาไม่ให้ข้ามนะครับ ต้องเป็นพวก ฟอร์ซงฟอร์ซ่าขึ้นไปที่มี ซี ซี ขนาดเกิน สามร้อย ขึ้นไป เห็นว่าอย่างนี้นะนะครับ ส่วนรถถังน้ำมันบนนะครับ ก็ได้เหมือนเดิมนะ รถถังน้ำมันบนก็รถที่มีถังน้ำมันด้านหน้านะครับ อันนี้ก็สามารถข้ามไปได้เหมือนเดิมปกตินะครับ ในส่วนของรถเล็ก อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เพื่อนต้องถามที่ทัวร์เองว่าทำได้หรือเปล่า อะไรยังไงนะครับ นั่นนี่คือได้ยินข่าวมาว่าล่าสุดเป็นอย่างนี้นะครับ ที่เราจะเดินทางรอบนี้ เราเดินทางเดือนตุลาคมนะครับ อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวจริงๆแล้วนะครับ หวังว่าอากาศจะดีตลอดการเดินทางนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยในคลิปต่อไปนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ พาไปดูตั้งแต่เริ่มการทำรถ การเก็บเสื้อผ้า การเตรียมเอกสาร การเตรียมอุปกรณ์ถ่ายทำอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็เป็นการผมก็จะพกไปทุกทริปนะ ที่ส่วนมากถ้าไปถ่ายคลิปนะครับ ถ้าไม่ได้ไปถ่ายคลิปก็จะไม่เอาพวกอุปกรณ์กล้องไปนะครับ แต่ส่วนมากก็จะติดรถไว้นะครับ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ แล้วก็คลิปอื่นๆด้วย ฝากติดตามการเดินทางตลอดระยะเวลา ห้า วันนะครับ อาจจะมีมันให้ดูหลายๆ อี พี เลย ยังไงก็ติดตามกันด้วยในสัปดาห์ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่ในการเดินทางประเทศลาว สวัสดีครับ
I need more energy. Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me?